คนนั้นจะรู้สึกยังไง คนนี้เขาจะคิดยังไง คนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง คุณเคยมีความรู้สึกประเภทนี้แบบเข้ามาในหัวบ้างไหมครับ ที่แบบมัวแต่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่น มัวแต่นึกถึง ตัวตนของตัวเองที่คนอื่นเขามอง มัวแต่นึกถึงสิ่งที่คนอื่นเขาคิดให้กับตัวเรา นึกถึงบุคลิกหลายบุคลิกที่คนอื่นเขาอยากให้เราเป็น นึกถึงความหวังของผู้คนหรือคนอื่นๆที่เขาอยากให้เราจะเป็นอย่างนั้น คุณเคยมีความคิดพวกนี้แบบมันป้วนเปี้ยนอยู่ในหัวเต็มไปหมดไหมครับ แน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้นะผมมันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยกำลัง entertain ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนอื่นกำลัง entertain ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณนั้นทำอะไรกับมันไม่ได้ และสิ่งที่คุณจะได้จากการทำสิ่งพวกนี้คืออะไรครับ คุณก็จะได้ความอึดอัด คุณก็จะได้ความรู้สึกแย่ๆ คุณก็จะได้การเสียตัวตน และคุณก็จะได้อะไรอีกมากมายที่คุณนั้นไม่อยากจะได้มันมาทำไมมันกลับตรงกันข้ามครับทำไมมัน ได้สิ่งนี้มากลายเป็นขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่เรานั้นอยากได้ มันเป็นเพราะอะไร บางครั้งนะผมเรานั้นไปทำอะไรต่อมีอะไรให้คนอื่น บางครั้งนะผมเราไป entertain คนอื่น ทั้งที่คนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญในสิ่งที่เรานั้นมีเจตนาที่จะให้สิ่งนี้เลย อันนี้คือผมไม่นับเรื่องแบบที่คุณนั้นพยายามมีเจตนาที่ดีแคร์ความรู้สึกของคนที่คุณรัก อันนี้ก็คือมันไม่เกี่ยวกัน อันนี้ก็คือแบบเป็นการ entertain ผู้คน คนอื่นหรือคนในสังคมมากจนเกินไป ว่าเขาจะคิดยังไงกับเรา ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเรา แต่สุดท้ายเมื่อเราคิดไปอย่างนั้น สิ่งที่เราได้มันกลับตรงกันข้าม แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งเนี่ยคุณเนี่ยก็โหยหาสิ่งพวกนี้จากคนอื่นมากจนเกินไป จนคุณลืมไปว่าตัวคุณเองเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้คนอื่น ผมชอบประโยคหนึ่งนะผมในหนังสือชีวิตนี้ลิขิตได้ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นห่วงความคิดของคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่คุณรักเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้น entertain ความรู้สึกของคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่คุณรักเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับมันแปลว่าตัวคุณเนี่ยไม่มีค่าเลย คือผมได้ยินคำนี้นี่แว็บแรกที่เข้ามาในหัวนี่ก็คือมันเป็นบทความที่ รุนแรงพอสมควร แต่พอนึกภาพตามจริงๆ โอ้โห มันก็จริงอย่างที่บทความนั้นบอก เรานั้นเอาพลังแห่งความเมตตา เรานั้นเอาพลังแห่งความรักใคร่ เรานั้นเอาพลังแห่งการห่วงใยไปให้กับสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตการควบคุมของเรา แล้วก็ให้กับในสิ่งที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะรับผิดชอบให้ชีวิตเรา คือสิ่งที่เรารับผิดชอบได้เต็มๆเนี่ยก็คือชีวิตของเรา และสิ่งที่เราแสวงหาให้ตัวเองได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือความรู้สึกบางครั้งนะผมเราก็หาความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองได้นะ แต่เราไปให้คนอื่นก่อน บางครั้งนะผมเราสังเกตความคิดตัวเองได้นะครับ แต่เราไปสังเกตความคิดคนอื่นก่อน บางครั้งนะผมเรานั้น มีความรู้สึกดีๆจับความรู้สึกตัวเองได้สังเกตตัวเองได้แต่เราไปทำอย่างนั้นกับคนอื่นซะหมด จนทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยจนทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรและเมื่อคุณมาถึงขั้นนี้มันก็แปลว่าตัวตนของคุณเนี่ยกำลังเรียกร้อง ให้ตัวคุณเนี่ยกลับมาตบมือให้ตัวเอง กลับมาหัวเราะให้ตัวเองกลับมายิ้มให้กับตัวเองอีกทีหนึ่งกลับมาห่วงใยตัวเองกลับมามอบพลังที่คุณนั้นควรจะได้ให้กับตัวของคุณเองเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยมีพลัง ตัวของคุณเนี่ยมีทุกสิ่งทุกๆอย่างและตัวของคุณเนี่ยมีมากขนาดไหนล่ะครับตัวคุณนั้นมีพลังแห่งความเมตตาตัวของคุณนั้นมีพลังแห่งความห่วงใยตัวของคุณนั้นมีพลังแห่งการให้กำลังใจตัวของคุณนั้นมีพลังที่จะแคร์ความรู้สึกแต่มันน่าเศร้านะครับที่คุณนั้นกลับเอาสิ่งพวกนี้ไปให้กับคนอื่นก่อนแล้วมองตัวเอง เป็นคนสุดท้าย หรือไม่ได้มองตัวเองเลยก็เป็นไปได้แล้วทำไมพวกเรานั้นถึงทำกันอย่างนี้คือประเด็นหลักๆเลยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เลยพวกเรานั้นเป็นสัตว์สังคมและเราก็ต้องการให้คนอื่นเนี่ยมองเราเป็นอย่างนี้เราต้องการให้คนอื่นมองเราแบบเป็นบุคลิกอย่างนี้เป็นคนที่อย่างนี้ เป็นคนนิสัยดีเป็นคนพูดจาดีเป็นคนที่แบบคือโดยรวมแล้วมันดีแต่แน่นอนเมื่อคุณไปคาดหวังกับความคิดของคนอื่นให้มันเป็นอย่างนั้นสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณจริงๆก็คือความอึดอัดแล้วก็ความกังวลแล้วก็ความไม่เป็นตัวของคุณเองมันเหมือนกับว่าคุณนั้นกดตัวเองไว้หรือขัดตัวเองหรือแบบพยายามดึงตัวของคุณเนี่ยไว้ผมก็คือตัวของคุณพยายามจะออกมาจากร่างของคุณแล้วก็พยายามที่จะมาสูดอากาศบริสุทธิ์พยายามที่จะมามองสิ่งสวยงามจากโลกภายนอกแต่คุณเนี่ยดึงไว้แล้วก็กดไว้กดไว้อยู่ตลอด ล่ามโซ่ไว้อยู่ตลอด แล้วคุณก็เอาพลังทั้งหมดเนี่ยที่คุณควรจะมอบให้ตัวของคุณเองไปแจกจ่ายให้กับสิ่งที่คุณนั้นคิดว่าเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงก็คือไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยมันมีโอกาสจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยมันน่าเศร้านะครับก็คือมันไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในการรับผิดชอบของชีวิตเราเลยไม่ว่าชีวิตเราจะเจออุปสรรคไม่ว่าชีวิตเราจะเจอความล้มเหลวไม่ว่าชีวิตเราจะเจอสิ่งแย่ๆอะไรขนาดไหนสิ่งพวกนั้น ที่คุณมอบไปให้ก่อนตัวของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้คนคนในสังคมความคิดมุมมองความคิดความรู้สึกของคนอื่นหรืออะไรก็ตามที่คุณนั้นไป entertain ในความรู้สึกในความคิดของคนอื่นแน่นอนว่าคุณ เหมือนคุณให้ไปฟรีๆนะผมคือพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งแย่ๆอะไรใส่คุณแต่พวกเขานั้นไม่ได้มีสิทธิ์มารับผิดชอบอะไรในชีวิตของคุณขนาดนั้นแต่สิ่งที่คุณนั้นรับผิดชอบได้เต็มๆเลยก็คือสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึกคุณสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่คุณมีได้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณได้คุณสามารถให้กำลังใจตัวคุณเองได้แต่คุณเลือกจะเอาสิ่งนี้เป็นช้อยสุดท้ายหรือแบบไม่มีช้อยในตัวเลือกเลย พอเถอะครับเลิกทำอย่างนั้นเถอะครับ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือสิ่งแรกที่คุณนั้นควรจะมอบพลังแห่งความเมตตาหรือพลังแห่งความห่วงใยหรือพลังอะไรต่างๆที่คุณนั้นมอบให้กับคนอื่นคุณลองให้กับตัวของคุณเองก่อนและถ้าตัวของคุณรู้สึกพึงพอใจถ้าตัวคุณรู้สึกดีและความรู้สึกดีๆที่คุณนั้นมีมาจากข้างในเนี่ยพอเอาไปให้คนอื่นคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะมีโอกาสรู้สึกแย่ไหมครับแน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้แบบมาบอกให้พวกเราทุกคนหรือให้พวกคุณทุกคนเนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่บางครั้งเนี่ยคุณนั้นใจดีมากจนเกินไปบางครั้งคุณอยากเป็นคนดีมากจนเกินไปจนสุดท้าย ไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าดีไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าเนี่ยคนอื่นเขามองว่าเราเป็นคนอย่างนี้นะ สุดท้ายข้างในของคุณเนี่ยไอเด็กตัวเล็กๆที่มันอยู่ข้างในตัวคุณเนี่ยโอ้โหมันหมองมนหมดแล้วมันนั่งกอดเข่าอยู่ในตัวของคุณแล้วก็แบบอมทุกข์แล้วก็เศร้าแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาจากห้องเล็กๆภายในตัวของคุณเลยเลิกทำอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว มุมมองของคนอื่นหรืออะไรก็ตามที่มันมาจากคนอื่นเขาไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในการรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในตัวของคุณเลยเพราะผู้คนก็คือผู้คนสังคมก็คือสังคมพวกนี้คือสิ่งภายนอกคือปัจจัยภายนอกคือสังคมกับผู้คนเนี่ยถ้าเราแยกให้ออกนะครับว่าสิ่งนี้เรามีหน้าที่แค่อยู่ร่วมกับผู้คน โดยไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครแค่นั้นก็เป็นอันพอแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้อง ฝืนอะไรตัวเองมากมายเราไม่จำเป็นต้องดันทุลังตัวเองอะไรมากมาย เพื่อที่จะเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยเพื่อที่จะเอาพลังที่เรามีเนี่ยไปมอบให้กับเขา การมอบให้คนอื่นเป็นสิ่งดีนะครับแต่บางทีเนี่ยคุณลืมตัวเองบางทีเนี่ยคุณไม่มองตัวเองคุณเอาตัวเองเนี่ยเป็นช้อยสุดท้ายทั้งที่ตัวของคุณเนี่ยมีพลังนี้อยู่แล้ว ทั้งที่ตัวของคุณเนี่ยควรจะให้สิ่งนี้กับตัวเองอยู่แล้วถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมีความมหัศจรรย์ในพลังมอบให้กับตัวของคุณเอง มอบให้กับเด็กตัวเล็กๆที่มันนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องเล็กๆภายในตัวของคุณหัดชมเด็กคนนั้นบ้างหัดเรียกเด็กคนนั้นออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์จากโลกภายนอกบ้างหัดให้เด็กคนนั้นออกมายิ้มเต็มๆในโลกภายนอกบ้างและนี่นะผมก็คือปัจจัยหลักๆเลยที่คลิปวิดีโอนี้พยายามจะบ่งบอก